ช้อปปิ้งกินเที่ยวที่เดียวครบ ธันยามาเก็ต
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธันยามาเก็ต Season สอง ค่ะ แล้ววันนี้อยู่กับแนนอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ตลาดสายเปย์ช้อปปิ้งกินเที่ยวที่เดียวครบ ตลาดธัญญาอ้อมใหญ่ มีของรางวัลมาแจกอีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นค่ะดูให้จบทุกตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาช้อปปิ้งในตลาด หรือว่าจะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ แน่นอนเลย มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับของรางวัลจากตลาดสายเปย์ของเราอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะ ช่วงนี้แนนก็จะมาให้ข้อมูลสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ จะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดสายเปย์ของเรา ในวิถีแบบ New Normal มีขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่อยากมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขาประจำและขาจร ตลาดธัญญาอ้อมใหญ่ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์ เราเปิดทุกวัน เจ็ด วัน ขั้นตอนการสมัครมาเปิดขายเป็นพ่อค้าขาประจำและขาจร มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ติดต่อสอบถามหรือแจ้งข้อมูลว่าสินค้าหรือบริการที่จะนำมาขายเป็นอะไร และทางเราเปิดรับอยู่ไหม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง สอง หก แปด หก และ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง หก หก แปด หก แปด สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่ม พร้อมทั้งขอกฎระเบียบกลับไปศึกษาดูได้จากไลน์ค่ะ ว่าตลาดเรามีกฎระเบียบอย่างไรบ้างสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขาประจำและขาจร สอง การเลือกล็อกหรือแผงเปิดร้านทางตลาด ขอสงวนสิทธิ์ให้สิทธิ์ในการแจ้งแผง และล็อกจากภาพสินค้าที่ส่งเข้ามาให้เหมาะกับการขายหรือทางคุณพ่อค้าแม่ค้าสามารถเลือกดูแผงได้ด้วยตนเองที่ตลาดก็ได้เช่นกันค่ะ สาม ออฟฟิศสำนักงานตลาดเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนตลาดของสดพร้อมให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า อาหารสำเร็จรูปของใช้เสื้อผ้า เครื่องสำอาง พร้อมให้บริการตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป และตลาดธัญญาอ้อมใหญ่ปิดเวลา สามทุ่มค่ะ สี่ พ่อค้าแม่ค้าควรเปิดร้านพร้อมขายของในเวลาบ่ายสองโมงตรง ควรเปิดร้านรองรับลูกค้าได้ถึงเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นอย่างน้อยค่ะ ห้า สำหรับ Facebook ทางตลาด ขอตอบ inbox เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทางคุณลูกค้าที่มาเดินตลาดสอบถามข้อมูล หรือรับเรื่องร้องเรียนนะคะ ขอแยกส่วนในการสอบถามหากสนใจสมัครรบกวนแอดไลน์ได้จากเบอร์โทรตลาดค่ะ หก หากมาทดลองขายแล้วอยากเปลี่ยนสถานะจากขาจรเป็นขาประจำต้องทำอย่างไร ทางตลาดเรามีนโยบายให้ขาจรที่สนใจเป็นขาประจำทดลองขายดูก่อน สิบห้า วัน ว่าสามารถขายแล้วรายได้อยู่ได้ไหม รวมถึงสามารถอยู่ร่วมกับกฎกติกาของทางตลาดได้เป็นอย่างดี ก็จะได้รับการพิจารณาเลื่อนสถานะเป็นขาประจำได้ค่ะ ขาประจำและขาจรต่างกันอย่างไร หนึ่ง ค่าเช่ารายวันขาประจำทั้งของใช้และของกิน จะถูกกว่าขาจรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ร้านค้าขาประจำจะมีจุดขายประจำถาวร ร้านขาจรจะไม่มีจุดขายประจำถาวร มาจองล็อกว่างรายวัน สาม ร้านขาประจำสามารถวางอุปกรณ์ไว้ที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านขาจรขอสงวนสิทธิ์ไม่สามารถวางของที่ร้านประจำได้ค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ร้านค้าขาจรท่านอื่นที่มาจองแผงก่อนได้เลือกจุดก่อนค่ะ สี่ ขาประจำและขาจรต้องรักษากฎระเบียบของตลาด ด้านความสะอาด สินค้าหรือบริการ และมารยาทเหมือนกันค่ะ มาตรฐานเดียวกัน ห้า ลงของเปิดขายของได้เวลาเหมือนกันหมดค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเปิดร้านเลยก็ได้ถึง สามทุ่ม หากมีข้อสงสัยอื่นๆ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
และแนนต้องเน้นย้ำให้กับคุณผู้ชมได้ทราบเลยนะคะว่าตลาดของเราปลอดภาชนะบรรจุโฟมค่ะ เนื่องจากได้รับเป็นองค์กรปลอดภาชนะและบรรจุภัณฑ์จากโฟมระดับทอง จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ใครที่สนใจจะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า ตลาดสายเปย์ไม่ยากเลยนะคะ แค่ทำตามขั้นตอนดังกล่าวตามที่แนนได้บอกไปค่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจรีบมานะคะ มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดสายเปย์ในวิถีใหม่แบบ New Normal ที่ Talad Tanya กันค่ะ
คำถามประจำตอนนี้ถามว่าอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้ากับเราสามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง Inbox Facebook ข้อที่สอง ไลน์ตลาดแอดได้จากเบอร์โทร ข้อที่สาม โทรสอบถาม ข้อที่สี่ ถูกทั้งสองและสามค่ะ สำหรับผู้ที่ร่วมตอบคำถามมาจะได้รับหมวกจาก Talad Tanya มูลค่า สองร้อย บาทจำนวน ห้า รางวัล สามารถร่วมตอบได้ถึงเที่ยงตรงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ และเราจะประกาศผลผู้โชคดีในช่วงเวลา หกโมงตรงของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เช่นกันค่ะ